ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกาใด ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่ง ปฏิบัติตามธรรมอยู่ ผู้นั้นชื่อว่า ย่อมสักการะ เคารพนับถือบูชาตถาคต ด้วยการบูชาอันสูงสุด พุทธวจนะ ธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ เรื่อง ห้ามผู้อื่นให้ทาน ชื่อว่าไม่ใช่มิตร วัชชะ ผู้ใดห้ามผู้อื่นซึ่งให้ทาน ผู้นั้นชื่อว่าเป็นอมิตร ผู้ทำอันตรายสิ่งสามสิ่งคือ ทำอันตรายต่อบุญของทายก ผู้ให้ทาน ทำอันตรายต่อลาภของปฏิคาหก ผู้รับทาน และตัวเองก็ขุดรากตัวเอง กำจัดตัวเองเสียตั้งแต่แรกแล้ว วัชชะ ผู้ที่ห้ามผู้อื่นซึ่งให้ทาน ชื่อว่าเป็นอมิตร ผู้ทำอันตรายสิ่งสามสิ่งดังนี้แล วัชชะ เราเองย่อมกล่าวอย่างนี้ว่า ผู้ใดเทน้ำล้างหม้อ หรือน้ำล้างชามก็ตาม ลงในหลุมน้ำคลำ หรือทางน้ำโสโครก ซึ่งมีสัตว์มีชีวิตเกิดอยู่ ในนั้น ด้วยคิดว่า สัตว์ในนั้นจะได้อาศัยเลี้ยงชีวิตดังนี้แล้ว เราก็ยังกล่าวว่า นั่นเป็นทางมาแห่งบุญ เพราะการทำแม้เช่นนั้น ไม่ต้องกล่าวถึงการให้ทานแก่มนุษย์ด้วยกัน ดังนี้ อีกอย่างหนึ่ง เรากล่าวว่า ทานที่ให้แก่ผู้มีศีล เป็นทานมีผลมาก ทานที่ให้แก่ผู้ทุศีล หาเป็นอย่างนั้นไม่ และผู้มีศีลนั้น เป็นผู้ละเสียซึ่งองค์ห้า และประกอบอยู่ด้วยองค์ห้า ละองค์ห้าคือ ละกามฉันทะ ละพยาบาท ละถินมิทะ หดหู่ซึมเศร้า ละอุทธัจจะกุกุจจะ ฟุ้งซ่านรำคาญ ละวิจิกิจฉา ลังเลสงสัย ประกอบด้วยองค์ห้าคือ หนึ่ง ประกอบด้วยกองศีลชั้นอเสขะ สอง ประกอบด้วยกองสมาธิชั้นอเสขะ สาม ประกอบด้วยกองปัญญาชั้นอเสขะ สี่ ประกอบด้วยกองวิมุตติชั้นอเสขะ ห้า ประกอบด้วยกองวิมุตติญาณทัศนะชั้นอเสขะ เรากล่าวว่าทาน ที่ให้ในบุคคลผู้ละองค์ห้า และประกอบด้วยองค์ห้า ด้วยอาการอย่างนี้ มีผลมาก ดังนี้